เป็นไดควรพอไป
หายใจบ่ออก
มามา มาข้างล่างได้ครับ
ขาวๆครับผมขาวๆอู้200
เนี่ยโชว์ครับ
200-300ได้เนาะ
ข้างล่างอีกไม่ครับ
ขออนุญาตเด้าใส่นะครับห้างนี่ โอ้โห ขาว
<laughs> สุดยอด
จั๊ว
สุดยอดอีหลี
สวัสดีครับผม ได้เว
ครับ
เห็นไหม
นี่ครับผมนับมือไว้ตั้งสมัยไหนบู๊บอเบิ่งอย่างเดียว
2 อาทิตย์
มันเขาเอาแล้ว
2 อาทิตย์ได้
ไอ้ท่านเนี้ยดีขึ้นเนี่ยครั้งนี้
ตั้นรถเสียงเป็นเด็ก
อีหลี
สั้นแบบใดแหลมบอกไปทัวร์อะไรเนี่ย
ตัวไปตัวมันที่กันทางนี้ <laughs> หมุนน้ำเล็บแมวเด้
เดี๋ยว น้ำเตะเข้าทางดีๆแล้วเนาะ เดี๋ยวมึง มองขึ้นก่อน
ทางนั้นบักยางไงเหรอผมพอไว้
ซ้ำกันกับเฮียนเท่าหรอวะ
ปิดปีคือกันนั่นแหละผมลง
เป็นปิง
งานหน่อยทำงานโอ้ยต้นนิดหน่อยต้นอะล้างหน่อยเนาะ แต่สิอยู่บ่อยู่บ่แต่ว่า3 มือแล้ว
ใส่น้ำไม่ใส่บ่อนมันมีน้ำเลย
นั่นดอก
มี ไปเดี๋ยวเจอกันครับ
นี่พอดีตัวนี้
มีน้ำบ่
ว่าไงเดี๋ยวมันทางออกจริง
มันตากฝนตกเดี๋
ๆน้อยๆนี่ไง
ยว จัดการเองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้หมอลำพร้อมแล้วออกรบ นี่ครับเพิงครับนี่ผมตำเลยเนี่ย นี่ <laughs> ฟ่อนใจจากดอยเลย
เดาใช่เลยเหรอ
ของแท้อีหลี ฝนกับทีตกด้วยครับเนี่ย
เอามีดนะมึงกี่แหลม เฮ้ยมีดอยู่ใส่วะ
ยักแล้วเด้อบัดนี้ นี่ครับพังเพิง
เรียบร้อยตากเอาก็ได้เนาะ
ว่ามีอยู่
เดี๋ยวเอาของกูนี่ใส่ปากเนี่ย
มันขึ้นหน่อยเหรอ มันมีหังกันบ่เนี่ยบางนี่คือโล่งโจ้งครับแก นี่
เดี๋ยว ถามติดก่อน
แบบเทียบกันเด้อข้างหน่อย
ไม่ เพิ่งหังน้อยๆกับเพิงคือกันเด้ ฟู หมดแล้วก้นแตกแล้ว
มันจะมีหนามบ่
โอ้หังเต็มเลยวะ
อุ้ยขาวดีครับ
โอ้เต็มเลยวะฮะนี่ถอดซ้ำไอ้
อุ้ยหนามตัวนี้
เอาใจได้จริงวะ
ขึ้นไปยังไงวะ
ฮะนี่ถอดเลยวะ
เดี๋ยวเสียบคักๆก่อน
ปิดหน้าก่อน
เออ เอากลางอยู่ตัวเนี่ย
โอ้นี่ถอดเลย เอ้ามันคือเหี่ยวใส่พร้อม
เฮ้ยเต็มหัวเลยว่ะ
เอาการอยู่
นี่ไตซื้อวะ โอ้ดอกหวานมีอยู่ครับ
กระทิงแดงหนึ่ง ฮ่าคมประเทศ
เต็มหัวกูอยู่นี่ตอดจิกจักจิกจักอยู่
ว่าละตัว
<laughs> เอาครับ
ตอดเสือว่ะ เดี๋ยวมีด
เอาบ่
เอาขึ้นไปท้ายน้ำมันเนี่ยหนีบงานนี่ใกล้ๆเลย
ว่า อยู่ข้างล่างเลย
เดี๋ยว ขึ้นแล้วครับนี่ แม่ม
น้ำ มันบ่มีน้ำ
อันนี้ใส่สุดเต็มขายาวเลยว่ามันนี่
เย็บเอียงพร้อมได้เลย
เนี่ย
มันขาด
<laughs> เอาแล้วครับ แม่ลูกเขาได้ถอดเลยวะ
ผมคือบ่ติดว่ะ
อุ้ยเอารถไอ้เนี่ยมันเดียวกับบอสออกมา โอ้น้ำหวาน
อุ้ยน้ำหวานหลายเสีย
สมหังล่ะ
ถุง
ถุงเอามาบ่
สมหังล่ะ
เดี๋ยวถุงมาน้ำบ่เนี่ย
บัวถุงอยู่ในกระเป๋า
แม่
อยู่ในถุงกูไง
อยู่ไสล่ะ อยู่พุ่นเจ้ แม่นถุงนั่นวะเดี๋ยวผมเอาไปให้ไอ้
แมน เป็นงามๆเลยแม่
ฝนก็สิตกครับบัดนี้
ต้องมีอีกอ่ะมันมีทั้งเดียวดอก เขาสิบอกว่า
เป็นไดครับ ได้จักโลคือ
บ่ตับก็หา อุ้ยหนามเลยแหลม
น้ำเล็บแมวอ่ะ
เออ นี่หนาม มันบ่แม่นหนามไหม
เอา
เดี๋ยวเด้อนายเคลียร์ทางก่อน ไปนั่งเทิงหัง
นี่
เอาวันขึ้นไปนี่วะ
ขึ้นวะ เนี่ย
ขึ้นไปนี่ครับ เดี๋ยวสิมีอาทิ
เมียมันคือโยกโยกโยกสิว่ากล้าขึ้นวะ
ที่อวดให้ฝน
เฮ้ยตอด
ก็มาแล้ว
ฝนตกเตะ ทำกลางพายุอีกแล้ว
เดี๋ยวสิอูดให้ อันนี้หน้าที่อูด โอ้น้ำ น้ำ
เฮ้ยแม่งเอ้ย
ตอดดิ
น้ำตัว
กล้าตอดที่สุดเลย ไฟเฮี้ยงกันนี่
มันเสือแล้วล่ะ
พวกแตก
พวกไปท่านเดียวทางไหนบุ
ว่าได้การหรอกเรียนแล้วป่ะเนี่ย
โอ้เนี่ย
ด้านใต้
<laughs> เรียนแล้วที
เออ เอากิน
น้ำบอกปลาฟินได้ตีไอ้เอา
โอ้ยน้ำนี่ก็น้ำ
ถุงไปยัดให้
เดี๋ยว
ถุงเสียไปก่อนเนาะ
เอาเคลียร์ดีๆกัน แป๊บนึง
หกแต่
โอ้โอ้โอ้ไฟลุกไฟลุก
เอาสิถ่ายงามๆเถอะเลย
เอาไปทายน้ำบอลนี่ไหมงานนี่ไหม นี่
เออ
ชัดๆเลยล่ะเนี่ย ผมบ่ถึง
ฮะ
สูงวะ เอาอีเมียดอ่ะ
ต้อง3,000เหรอ อี
วน
ขาว
เต็ม
สวย
ผลกระลิ้น
หมวย
เอาเล่นเนี่ย
เดี๋ยวข้างล่างอ่ะอายบ่
บอครับ
<laughs>
ครับเล็กน้อย15 16เลย เอาไอ้
เฮ้ยฝนมา
ไอ้ตะบอลหน่อย กันไกลเด้อ ออก
ฝนมาวะ
เฮ็ดคือเขากัน อยากเฮ็ดมาโดนเหรอ ซากกัน ซากมีดไปสิ
อ๋อสักที ละ อู้ ด่างเต็มเปียะ
ขออนุญาตเด้อ
เจสอนบ่ต้องมีดอกไอ้ตัดโลด
เป็นไดควรพอไป
หายใจบ่ออก
เดี๋ยว
มามา มาข้างล่างได้ครับ
ขาวๆครับผมขาวๆ
เนี่ยโชว์ครับ
อู้200 200-300ได้เนาะ วัน หูยขายแบบนี้เลย
นี่เอาได้
ถุงมาใส่น้ำได้แหลม
ผู้หนักตัว
งามแท้
เนาะโอ้กลัวเหมือนนี่
19 มื้อ เห็นบ่ เอาถุงน้อยเพียกว่า ถุงใหญ่สิบ่เปลียงสิ
น้อยอยู่ใส่แล้ว
หอมดีเสียวะ
อิ่มอ่อนดิเอาผึ่งอ่อนดิ
ไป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 สั่งห้างไม้ซะสู
อันนี้ดอกไปดอกแมวไหลอยู่
ฝนน้ำแล้ว
ไม่ นี่ครับน้ำหวาน ขาวๆครับผม
โอเคตอนนี้
100ครับ100 บาท ระยะแบนหนึ่ง นี่ครับผม โอ้สูง เอาเสียกเดี๋ยวบอเสียกมาให้ดิ <laughs> โอ้โห
มาครับ โชว์น้ำหวานเนาะ
ว่าสิเดาใช่ไหมเห็นไหมวะ
เราใส่ โอ้โห น้ำหวานดอก ทำเลยตัวเนี่ย
หยิบมีดมา ฝนมาหรอ
ฝนเตะ
ได้หลับปอกไม่ใช่หรอ
กรู เงาเงา เอาเด้อนะฮะนี่ละพอ ครับผม เมื่อบ่ว่าแหลม
เบิดเลย
แก้ว ความสูงครับ30 เมตรได้ครับ
ครับ น้ำหวาน
เดี๋ยวถอนถอยกัน
ถอนถอย 20 30 โตครับมื้อนี้ ถอยไป
ถ้าอยู่เฉยเนาะ บ่เสียไหม
ย่านแต่คนเอาหรือย่านแต่บ้านนั่นน่ะ แวงยางมาเอานะ
แต่ขนาดทางสูงๆ ก็ยังเอาเนาะ
อยู่ในกลางโคกกลางป่า
โอ้ ครบได้การอีหลีว่ะ ครบฟ้าฝน
ครับ หางอ่อน ตอกถอยถอนถอยเรียบร้อยแล้วครับ ไว้ปานโกหก <laughs> นี่ละ
ที่สนาม
เอาไว้
ไปรถก่อนสิ
เอาไว้รถก่อนบ่เนี่ย
เออ แจ๋วแจ๋ว ไม่ได้ครับ เดี๋ยวแล้วมื้อนี้
ไม่ได้ออกแฮงเลยมื้อนี้
นี่ล่ะ ออกไปแบบตัวนึงนี่หั่นนะ
ขาวครับ ถ้าเป็นเด็กน้อยเท่าไหร่ครับ
12 13
ไม่เข้าคุกเลยตัวนี้ รุ่นนี้ทนายบอกคุ้ม
ไม่ได้ประกันนี่แหละ
นะครับผม ขอบคุณหลายๆ ความสูงกับประมาณ 16 เมตรครับผม
เอาถ้วยมา 20 ตัว
พอดีเลย
หนักที่ไหนเลย
เบิดบ่พอเลย ลงมาถอนถอยข้างล่างอีกใหม่ๆ ครับ
ขออนุญาตเด้าใส่นะครับ ฮังนี่ โอ้โห ขาว จั๊วะ
สุดยอดอีหลี มันต้องมีอีกแล้วเนาะ ผมว่า
เข้าหาบ่หวเถอะ
แม่น